ไอ้ไข่กุมารน้องเก้า love love เป๊ะปังคนดวงเฮงแก้บนไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟอง ด้านหนุ่มนายหน้าค้าที่ดิน แก้บนไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองพระเงินพระทองเช่นกัน หลังสองเดือนขายได้กำไรเป็นล้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะมีข่าวข่าวของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ คนดวงดีดวงเฮงนะคะยังเดินทางมาแก้บนอย่างต่อเนื่องนะคะ นำไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองแล้วก็ประทัดหนึ่งหมื่นนัดมาจุดแก้บนไอ้ไข่และก็กุมารน้องเก้า love love หรือกุมารน้องเก้าสามสิบล้านนะคะ หลังจากให้โชคให้ลาภเฮงนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ว่ากันว่าถ้า งวดไหนไม่มาวัดสว่างอารมณ์นี่งวดนั้นลอตเตอรี่ไม่ออกนะคะเขาว่ากันอย่างนี้นะคะ นี่คือการพูดเล่นนะคะแต่จริงๆเขาก็ออกทุกงวดนะคะ วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ตำบลขุนแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะ มีคนโชคดีนะคะดวงเฮงนำไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองแล้วก็ประทัดหนึ่งหมื่นนัดมา แก้บนถวายไอ้ไข่แล้วก็กุมารน้องเก้า love love นะคะหลังจาก ได้มีการจุดธูปเทียนเครื่องเซ่นไหว้แล้วก็นำประทัด ไปจุดแก้บนไอ้ไข่แล้วก็กุมารน้องเก้า love love นะคะ จากการสอบถามหลวงพ่อแป๊ะหรือพระอาจารย์แป๊ะนะคะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะคะบอกว่าญาติโยมครอบครัวนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัดทางใต้แต่เขาไม่ขอเปิดเผยเพียงแต่บอกว่าได้มีโอกาสมาที่วัดสว่างอารมณ์ ก่อนวันหวยออก แล้วก็ได้มาไหว้ไอ้ไข่สามนครรวมทั้งกุมารน้องเก้า สามสิบล้านหรือกุมารน้องเก้า love love จากวันนั้นถึงวันนี้เขาก็ได้นำเอาไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองมาถวายไอ้ไข่และกุมารน้องเก้า ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะท่านก็บอกว่าท่านได้ถามโยมคนดังกล่าวแล้วแต่เขาก็ไม่บอกว่าอะไรนะคะ ไม่ได้บอกว่าทำไมเอาไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองมาถวายเยอะขนาดนี้นะคะ นี่เลยนะคะก็เป็นเรื่องของคนดวงเฮงนะคะอาจจะได้โชคเยอะนะคะถึงจะถวายไข่ไก่เยอะขนาดนี้นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะยังมีนายสุวิทย์น้อยวิไลอายุสี่สิบสามปีและนางภาวินีอินมูลอายุสามสิบเอ็ดปีสองสามีภรรยาจังหวัด สมุทรสาครนะคะ มากราบไหว้ขอพรพระเงินพระทองนะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์นะคะ แล้วประสบความสำเร็จนะคะทำธุรกิจค้าขายที่ดิน จนสำเร็จนะคะวันนี้เขาเลยนำ ไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองมาถวายแก้บนเช่นกันนะคะ โดยมีพระอาจารย์แปะทำพิธีให้เช่นกันนะคะ โดยนายสุวิทย์กล่าวว่าตนเป็นนายหน้าขายที่ดินก่อนที่จะมาที่วัดสว่างอารมณ์เมื่อสองเดือนก่อน ทราบข่าวว่ามีคนมาขอพรจากพระเงินพระทองแล้วประสบความสำเร็จ กลับมาแก้บนหลายๆจึงเดินทางมาขอพรบ้าง เพราะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาขายที่ดินไม่ค่อยได้เลยนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เลยเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ มาบนว่าหากขายที่ดินได้จะนำไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองมาแก้บน ปรากฏว่าสองสัปดาห์ผ่านมามีคนมาติดต่อซื้อที่ดิน ได้ค่านายหน้าไปนับล้านบาทเลยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ จึงเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเงินพระทองว่าให้โชคลาภจริง จึงนำไข่ไก่มาแก้บนตามที่บอกไว้นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเสร็จสิ้นพิธีนะคะ นายสุวิทย์ได้ขึ้นไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภจากพระเงินพระทองอีกครั้ง โดยเขย่าเซียมซีสามครั้งนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะคะ เขาได้เลขนี้นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด แล้วก็เก้านะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด แล้วก็เก้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณสุวิทย์นี่เขาก็บนอีกนะคะว่า หากได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคครั้งนี้จะนำไข่ไก่และข้าวสารรวมถึงจีวร ห่มผ้าและถวายเงินสมทบซื้อที่ดินเพิ่มให้กับพระอาจารย์แปะอีกด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเรื่องของคนดวงเฮงนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ